ฝันถึงพัด หรือฝันว่าหยิบพัดขึ้นมาโบก มีคนพัดให้ ทำนายฝันว่า ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นพัด หรือฝันเห็นว่าหยิบพัดขึ้นมาโบก มีคนมาพัดให้ ทำนายฝันว่า จะได้รับเคราะห์เล็กๆน้อยๆ และระวังการถูกใส่ร้าย นินทาจากคนที่อยู่ใกล้หรือเพื่อนร่วมงาน ดูดวงด้านความรัก คนโสดได้เพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ถึงจะประสบความสำเร็จแล้วความรักจะค่อยๆก่อตัวขึ้น คนมีคู่หากคิดจะคบหาคนใหม่ๆ คงต้องเป็นอันล้มเลิกไปก่อน เพราะคนที่ผ่านเข้ามาอาจจะมาแค่เดี่ยวเดียวเท่านั้น ดูดวงด้านการงานการเงิน ช่วงนี้ระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นอันขาด เพราะมีโอกาสจะไม่ได้คืนสูงมาก หากจะให้ดีควรปรึกษาคนใกล้ตัวก่อนจะตัดสินใจ ให้ระวังเรื่องการแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ ด้านการทำงานไปได้สวยมีคนเชื่อมั่นในฝีมือและยอมรับในผลงาน แต่ให้ระวังการถูกนินทาให้ร้าย เลขนำโชค สี่ ห้า สอง ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ สอง หก สี่ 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 เจ็ด สี่ เพื่อนๆเคยฝันถึงพัดหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหน ลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ